ผมออนิวช่องซุยที่
อืม
ครับผมออนิว
เอาเริ่ม
ซุยที่
มาดิ
ครับผมออนิวช่องซุยที่ขิงนะครับวันนี้ก็จะพามาดูเจ้าเหยียนะครับ เจ้าเหยียสีส้ม เป็นเจ้าเหยีย พม่า มันหูมันตานะครับ ก็เป็นไก่ที่มีนิยมมากเลย ก็ สีนี้เกิดมาจากแม่ส้มนะครับ แม่ส้มตีโคตรเก่งเลยครับ เป็นสายจักรินนะครับ แล้วก็เป็น ไก่ลูกของหมากเชิงชนดีครับ แล้วก็เป็นไก่ที่ แข่งดีครับ
ดูต่อให้คนดูต่อหน่อยดิ
ครับ กุ๊ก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  นี่ครับ ดูต่อใกล้ๆเลยครับ
ดูแข้งหน่อยดูแข้งหน้าหน่อย
แข้งหน้าจัดเต็มครับ ครับ
ตัวที่สอง
ที่สองครับ
ขาว
ขาวสโนไวท์นะครับ
ไป
ชื่อว่าขาวสโนไวท์ ก็เป็น สายจักรินเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นไก่ เป็นที่นิยมเพราะว่าเป็นไก่ขาวสโนไวท์นะครับ มันเป็นไก่ที่ หงอนเก่ง แม่นหูแม่นตานะครับ เพราะว่าเป็นไก่เท่ๆนะครับ เป็นพม่านะครับพม่าตีเชิง
ขอดูแข้งหน้า
ข้างหน้า นะครับ
แข้งหลัง
นี่ครับ
โอเค ใครสนใจ
พม่าไม่ได้กลัวถ้าไม่อยากร้อยชัวร์แล้วก็ค่อยกิน
ใครสนใจเฮ้ยมาเทียบสองตัวก่อนมาใครสนใจก็ติดต่อมาได้
ติดต่อมานะครับ นี่ครับถ้าใครอยากได้ตัวไหนก็มาเลย ติดต่อมาได้ครับ มันจะมีป้ายวิทยาฟาร์มหมูก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวให้ดูบ้านผมเลยครับ
ไม่ต้องดูลูกไม่ใช่เวลา
ก็ดูครับ
เหลืออีกสองตัวที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ
เป็นไก่ ก็เป็นไก่ที่